ผมเป็นเทพซื่อบื้อ หรือเทพแห่งความรัก คู่นี้แหละ เฮ้ย
เต้ย เป็นแฟนกันนะ
มันเป็นแบบนี้ได้ไงวะ
สวยแล้วเสกผิดคู่ เฮ้ย
เทพซื่อบื้อเจ้าทำให้ด้ายแห่งความรักผิดเพี้ยน เจ้าจะถูกสาปให้กลายเป็นด้ายแดง จนกว่าจะมีคนมาคลายคำสาปให้เจ้า
ว้าย ท่านเทพ ท่านเสกให้ผมกลายเป็นด้ายแดงแบบนี้ แล้วผมจะคลายคำสาปได้ยังไง
ฉันจะใบ้ให้ คนที่จะช่วยนายเป็นผู้ชาย
นิวชอบเรานี่ ทำไมถึงไปสารภาพรักกับเต้ยอะ เรามันไม่ดีตรงไหนวะ
นี่มันคนที่เราเสกผิดพลาดนี่ อย่าโทษตัวเองเลยนะ มันเป็นเพราะเราที่ทำผิดพลาด